สวัสดีครับ วันนี้เป็นการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด -19 หน่วยที่ 3 เศษส่วน การบวก การลบ การคูณ การหารเศษส่วน วิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนวัดไร่ขิงสุนทรอุทิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 2 ครูผู้สอนนายกรศิลป์ kengkhetrkij วันนี้ก็ยังอยู่หน่วยที่ 3 นะครับ เศษส่วน การบวก การลบ การคูณ การหารเศษส่วน เนื้อหาสาระก็จะประกอบด้วยนะครับ ครั้งที่ 1 ในสัปดาห์ที่ 8 19 ถึง 23 กรกฎาคม 2564 นักเรียนก็จะได้เรียนเรื่องของทบทวนเศษเกินและจำนวนคละ การเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละ การเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละ สำหรับครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 นะครับ สัปดาห์ที่ 9 วันที่ 26 ถึง 30 กรกฎาคม 2564 นะครับ ในสัปดาห์นี้ก็จะมีการเรียนอยู่ใน2หัวข้อก็คือเรื่องของทบทวนเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ แล้วก็การบวกเศษส่วนกับจำนวนคละนะครับ อันนี้เป็นการบวกเศษส่วนและจำนวนคละครั้งที่ 1 ครั้งที่ 3 นะครับ สัปดาห์ที่ 10 นะครับ ก็จะเรียนเรื่องของการบวกเศษส่วนและจำนวนคละ ครั้งที่ 2 นะครับ แล้วก็การลบเศษส่วนและจำนวนคละรวมถึงโจทย์ปัญหาการบวกการลบ นะครับเศษส่วน แล้วก็หัวข้อสุดท้ายจะเป็นเรื่องของการคูณเศษส่วนและจำนวนคละ ในครั้งที่ 4 สัปดาห์ที่ 11 นะครับ ก็จะเป็นหัวข้อเรื่องของการหารเศษส่วนและจำนวนคละ รวมกับโจทย์ปัญหาการคูณการหารเศษส่วน แล้วก็จะเป็นเรื่องของการบวกลบคูณหารและคนของเศษส่วน นะครับ มีครั้งที่ 1 นะครับ ในสัปดาห์ต่อไป สัปดาห์ที่ 12 ก็จะเป็นการบวกลบคูณหารและคนของเศษส่วน และจำนวนคละครั้งที่ 2 นะครับ แล้วก็จะจบ บทนี้ด้วยเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารและคนของเศษส่วนและจำนวนคละ แล้วก็ถ้ามีเวลาก็จะทบทวนเรื่องของทศนิยมนะครับ ที่จะเป็นหน่วยที่ 4 ที่จะเรียนในครั้ง ถัดไป นะครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องของทบทวนเศษส่วนอย่างต่ำ นะครับ ก็เศษส่วนอย่างต่ำคือเศษส่วนที่ไม่สามารถหาจำนวนนับใดๆ ที่มากกว่า 1 ไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัว นะครับ เช่น เศษ3ส่วน5นะครับ อันนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ จะไม่มีเลขตัวใดที่ นอกเหนือจาก 1 ไปหาร 3 กับ 5 ลงตัวอีกแล้วนะครับ เช่นเดียวกับเศษ7ส่วน2แล้วก็2เศษ2ส่วน9นะครับ เพราะฉะนั้นประโยชน์ของเศษส่วนอย่างต่ำก็คือนำไปใช้ตอบเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ ของการดำเนินการเศษส่วน เพราะฉะนั้นทุกๆ ครั้งก่อนที่นักเรียนจะตอบเศษส่วนได้ ถ้าจะได้คะแนนเต็มหรือเป็น ปลายทางของคำตอบนะครับ จะต้องเป็นเศษส่วนอย่างต่ำไม่ว่าจะเป็นในรูปของ เศษส่วนแท้ นะครับ เศษเกินหรือแม้กระทั่งจำนวนคละทั้งหมดต้องมาอยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ ทีนี้การนำความรู้นะครับ ที่จะต้องมาใช้สำหรับการหาเศษส่วนอย่างต่ำ นะครับ ก็คือเรื่องของหรมนะครับหารร่วมมาก นะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูตัวอย่างที่1นะครับเขาบอกว่าให้ทำเศษ27ส่วน36ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ นะครับถ้านักเรียนที่ท่องสูตรคูณแม่นๆก็จะรู้ว่า ในสูตรคูณแม่หนึ่งก็จะมีทั้งนี้เลข27แล้วก็เลข36นะครับซึ่งมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องตัวหรมนะครับ ของ27กับ36นี้ขั้นตอนในการทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำของเศษ27ส่วน36นะครับ มีวิธีทำ2แบบนะครับวิธีที่1นะครับ คือเราไปหาหรมข้างนอกมานะครับหาหารร่วมมากของ27กับ36ด้วยวิธีการไหนก็ได้เราก็จะได้คำตอบมาว่าหรมของ27กับ36ก็คือ นะครับก็คือ9นะครับเพราะนั้นเราก็เลยนำ9มาหารทั้งเศษและส่วน นะครับของเศษ27ส่วน36นะครับเศษก็เอา27หารด้วย9ส่วนก็เอา36หารด้วย9ผลลัพธ์ของ การหารนะครับด้วย9ทั้งเศษและส่วนก็จะได้เป็น27หารด้วย9ได้3นะครับ36หารด้วย9ได้4เพราะนั้น เศษส่วนอย่างต่ำของเศษ27ส่วน36ก็คือเศษ3ส่วน4อันนี้คือวิธีที่1นะครับ ต่อไปวิธีที่2นะครับก็ทำแบบเดียวกันคือต้องไปหาหรมออกมาซึ่งเราหามาแล้วจากวิธีที่1ก็คือ9นะครับเขาเรียกวิธีการตัดตัวเลขนะครับก็คือตัดเศษตัดส่วน นะครับเราเห็นว่า27ส่วน36นะครับเมื่อนำการตัดก็คือเราจะขีด นะครับนักเรียนทำใส่สมุดหรือใส่กระดาษก็อาจจะใช้ ดินสอนะครับหรือปากกาแดงก็ได้ขีดตัวเลขที่เราต้องการตัดตัวเลขเพราะเราจะหารด้วย9แล้วก็ขีดเส้นที่เลข27แล้วก็ท่องสูตรคูณแม่9ไป9 27ปรากฏก็คือ93เพราะนั้นการตัดเลขก็หมายความว่าให้เราขีด27นะครับ ด้วยปากกาแดงนะครับแล้วก็เขียนเลข3ไว้ว่าอ๋อ9คูณ3มันคือ27เพราะนั้นเราการตัดเลขก็คือขีดเลข27ให้มันลดลง นะครับจาก27กลายเป็น3เช่นเดียวกับ36เราก็ขีดเลขนะครับ ก็ท่องสูตรคูณแม่9ไป9อะไรได้36ปรากฏว่าเป็น94นะครับก็เขียนเลข4กำกับไว้ ผลลัพธ์สุดท้ายนะครับเศษส่วนต่ำของเศษ27 30ส่วน36นะครับโดยใช้การตัดตัวเลขนะครับก็คือหรมมาตัดก็จะได้คำตอบ แบบเดียวกับวิธีที่1ก็คือได้เศษ3ส่วน4เหมือนกัน ต่อไปเป็นตัวอย่างที่2ทำเศษ120ส่วน72ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ตัวนี้เป็นเศษเกินนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เรา จะต้องทำก็ทำแบบเดียวกันนะครับคือเอา72กับ120ไปหาหรมนะครับ ทดเลขด้านนอกนะครับหาหรมของ72กับ120วิธีแรกก็คือ นำ เศษ120นะครับส่วน72นะครับมาหารด้วยหรมของเขาก็คือ24นะครับเพราะฉะนั้นตัวเศษ120ก็หารด้วย24ตัวส่วนก็72หารด้วย24นะครับผลลัพธ์ก็120หารด้วย24ก็ได้5 72หาร24ก็ได้3เพราะนั้นเศษส่วนต่ำของเศษ120ส่วน72นะครับตอนนี้ก็คือเศษ5ส่วน3แต่เนื่องจากในการตอบ เศษส่วนนะครับ เราจะไม่นิยมสอบเป็นเศษเกินนะครับ เราก็นิยมตอบเป็นจำนวนคละเพราะนั้นเราก็เปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะครับ เพราะนั้นจากเศษ5ส่วน3ก็จะกลายเป็น1เศษ2ส่วน3นะครับ ไปดูวิธีที่2นะครับ ก็ใช้วิธีการตัดตัวเลขนะครับ ก็เศษ120ส่วน72ของรมเราหามาแล้วเท่ากับ24นะครับ ก็นำ24มาตัดทั้งเศษและส่วน ก็ขีดตัวเลข120นะครับได้5ขีดตัวเลข72นะครับได้3นะครับ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ก็จะได้เศษ5ส่วน3เหมือนกัน ก็ยังเป็นเศษเกินอยู่ก็ทำเป็นจำนวนคละก็ได้คำตอบ1เศษ2ส่วน3หัวข้อที่5ครับการบวกเศษส่วนและจำนวนคละ การบวกเศษส่วน เศษส่วนจะบวกกันได้ก็ต่อเมื่อมีตัวส่วนเท่ากัน โดยนำตัวเศษบวกกับตัวเศษนะครับ โดยตัวส่วนยังคงเดิมครับ เช่น เราจะนำเศษ1ส่วน8บวกกับเศษ3ส่วน8อันนี้จะบวกได้เลยเพราะส่วนเท่ากันแล้วก็คือเลข8ก็เลยเอาตัวเศษมาบวกกัน ก็เอา1บวก3ส่วนด้วย8ผลลัพธ์1บวก3ได้4นะครับ เพราะฉะนั้นเศษ1ส่วน8บวกเศษ3ส่วน8ได้ผลลัพธ์เป็นเศษ4ส่วน8แต่ตรงนี้ยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำนะครับ เพราะนั้นเราต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อน เศษ4ส่วน8ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เศษ1ส่วน2นะครับ อันนี้ก็คือคำตอบสุดท้ายที่เราจะต้องตอบ มาดูตัวอย่างนะครับ เรื่องของการบวกเศษส่วนนะครับ ตัวอย่างที่ 1 จงหาผลลัพธ์ของเศษ3ส่วน4บวกกับเศษ1ส่วน6นะครับป.6 เราเรียนเรื่องของการหาหรมครนเพื่อมาใช้ในการดำเนินการเศษส่วนนะครับ เป็นสำคัญเลย เพราะนั้นเนื่องจากตัวส่วนนะครับของการบวกเศษส่วนของเศษ3ส่วน4กับเศษ1ส่วน6นั้นตัวส่วนเป็น4กับ6นะครับ ส่วนไม่เท่ากันก็ยังบวกตัวเศษไม่ได้ ก็เลยต้องไปหาหรมนะครับของ4กับ6เมื่อเราไปทดเลขด้านนอกหาหรมของ4 6เราก็จะได้นะครับหรมคือ12นะครับ เพราะนั้นเราต้องทำตัวส่วนทั้ง2ตัวให้เป็น12ก็คือทำ4ให้เป็น12ก็ต้องเอา3คูณทำ6ให้เป็น12ก็ต้องเอา2คูณ เพราะนั้นเศษ3ส่วน4ก็เลยต้องคูณด้วยเศษ3ส่วน3นะครับ ส่วนเศษ1ส่วน6ก็เลยต้องคูณด้วยเศษ2ส่วน2นะครับ ก็จะไปใช้เรื่องของหลักการคูณนะครับ ก็จะเป็นเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับ เพราะนั้นเศษ3ส่วน4คูณกับเศษ3ส่วน3ก็จะได้กลายเป็น3คูณ3ส่วนด้วย4คูณ3นะครับ บวกกับเศษ1ส่วน6คูณกับเศษ2ส่วน2นะครับ ตัวเศษก็จะเป็น1คูณ2ตัวส่วนก็จะเป็น6คูณ2นะครับ ผลลัพธ์ก็คือ3คูณ3เป็น9 4คูณ3เป็น12ก็ได้เศษ9ส่วน12ส่วนตัวข้างหลังนะครับ1คูณ2ได้2 6คูณ2เป็น12ก็ได้เศษ2ส่วน12นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับ เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็นำตัวเศษมาบวกกันได้นะครับ แล้วก็เอา9มาบวกกับ10กับ2นะครับ ก็จะได้ตัวส่วนเหมือนเดิมก็เป็น12นะครับ ผลลัพธ์ของการบวกตัวเศษด้านบน9บวก2ก็กลายเป็น11นะครับ ก็จะได้คำตอบเป็นเศษ11ส่วน12เราก็ไปตอบเลขไทยนะครับ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของเศษ3ส่วน4บวกกับเศษ1ส่วน6ก็จะได้เป็นเศษ11ส่วน12 ครับต่อไปเป็นตัวอย่างที่2นะครับจงหาผลลัพธ์ของ3เศษ7ส่วน10บวกกับ2เศษ2ส่วน15นะครับอันนี้เป็นการบวกจำนวนคละนะครับ วิธีการบวกจำนวนคละเราก็ มีวิธีทำดังนี้นะครับก็เขียนโจทย์มานะครับ3เศษ7ส่วน10บวกกับ2เศษ2ส่วน15เท่ากับ นะครับ แบบนี้เราสามารถที่จะใช้การแยกส่วนนะครับของจำนวนคละออกเป็น2ส่วนก็คือส่วนของจำนวนนับกับส่วนของเศษส่วน เพราะนั้น3เศษ7ส่วน10ก็แยกเป็น3บวกกับเศษ7ส่วน10 2เศษ2ส่วน15ก็แยกเป็น2บวก2ส่วน15นะครับนักเรียนจะเห็นว่าแยกส่วนของจำนวนนับกับเศษส่วนออกจากกัน นะครับ จากนั้นเราก็นำส่วนของจำนวนนับบวกกับจำนวนนับ ก็จะได้3บวกกับ2แล้วก็เอาเศษส่วนไปบวกกับเศษส่วนก็จะได้อีกวงเล็บหนึ่งเป็นเศษ7ส่วน10บวกกับเศษ2ส่วน15นะครับเราก็ดำเนินการบวกนะครับจำนวนนับกับจำนวนนับเศษส่วนกับเศษส่วน นะครับซึ่งจำนวนนับมันบวกกันได้เลยนะครับ3บวก2ก็กลายเป็น5แต่เศษส่วนบวกกันไม่ได้เพราะตัวส่วนยังไม่เท่ากันตัวหนึ่งเป็น10ตัวหนึ่งเป็น15ต้องไปหาครนของ10กับ15นะครับในกระดาษทดเราก็จะได้ว่าอ๋อครนของ10กับ15ก็คือ30เพราะนั้น10ทำให้เป็น30ก็ต้องคูณด้วย3 15ทำให้เป็น30ก็ต้องคูณด้วย2เพราะนั้นเศษ7ส่วน10ก็ต้องคูณด้วยเศษ3ส่วน3เศษ2ส่วน15ก็เลยต้องคูณด้วยเศษ2ส่วน2บรรทัดต่อไปนะครับ5ก็เก็บไว้ก่อนก็ยังบวกกับส่วนของเศษส่วนด้านหลังที่ยังทำส่วนให้เท่ากันอยู่นะครับก็ตามหลักการคูณเศษส่วนก็เอาเศษคูณเศษเพราะนั้น7คูณ3 10คูณ3นะครับ ส่วนเศษส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือเอา2คูณ2แล้วก็15คูณ2นะครับบรรทัดต่อไปก็5ยังคงเก็บไว้บวกกับเศษส่วนที่ทำส่วนเท่ากันแล้วนะครับ7คูณ3เป็น21 10คูณ3เป็น30นะครับส่วนเศษส่วนตัวหลังนะครับก็จะเป็น2คูณ2เป็น4 5 15คูณ2เป็น30นะครับก็จะได้ตัวส่วนเท่ากันแล้วนั่นหมายความว่าเศษส่วนด้านหลังนะครับเราก็สามารถนำบวกกันได้แล้ว นะครับก็จะได้เป็น5บวกกับ21บวกกับ4ส่วนด้วย30นะครับตัวส่วนเท่ากันคือ30นะครับผลลัพธ์ก็จะกลายเป็น21บวก4ก็จะกลายเป็น25เพราะนั้นบรรทัดต่อไปก็จะกลายเป็น5บวกกับ เศษ25ส่วน30นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเศษ25ส่วน30นี่มันยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำเพราะนั้นเราต้อง ตัดตัวเลขนะครับโดยการใช้หรมของ25กับ30ก็คือ5 5อะไรได้25ก็คือ5นะครับ5อะไรได้30ก็คือ6นะครับเพราะนั้นเราตัดเลขเรียบร้อยแล้วผลลัพธ์ในบรรทัดต่อไปก็เลยกลายเป็น5บวกกับเศษ5ส่วน6นะครับจากนั้นก็นำมาประกอบคืนนะครับคือเอาจำนวนนับมารวมกับเศษส่วน นะก็จะได้คำตอบเป็น5เศษ5ส่วน6เป็นคำตอบสุดท้ายแล้วก็เราก็ตอบเป็นเลขไทย สำหรับการเรียนหน่วยที่ 3 เศษส่วนการบวกการลบการคูณการหารเศษส่วน นะครับเนื้อหาสาระประกอบด้วยนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาครั้งที่1นะครับเราเรียนไปแล้ว3หัวข้อก็คือ 1 ทบทวนเศษเกินและจำนวนคละ 2 คือการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละ 3 การเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละ สำหรับครั้งนี้ครั้งที่2นะครับสัปดาห์ที่9นะครับเราก็ได้เรียนเรื่องของทบทวนเศษส่วนอย่างต่ำการบวกเศษส่วนและจำนวนคละครั้งที่1ไปแล้วนะครับ ในครั้งที่3นะครับสัปดาห์ที่10สัปดาห์ถัดไปนะครับเราก็จะเรียนการบวกเศษส่วนครั้งที่2นะครับ แล้วก็จะเป็นการลบเศษส่วนแล้วก็เรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกการลบเศษส่วน รวมถึงเรื่องของการคูณเศษส่วน นะครับครั้งที่4ก็จะเป็นการหารเศษส่วนนะครับแล้วก็โจทย์ปัญหาการคูณการหารเศษส่วน การบวกลบคูณหารและคนของเศษส่วน นะครับแล้วก็ครั้งที่5ครับก็จะเป็นการบวกลบคูณหารและคนของเศษส่วนครั้งที่2นะครับรวมถึงโจทย์ปัญหานะครับการบวกลบคูณหารและคนของเศษส่วน และรวมถึงการทบทวนเรื่องของทศนิยมด้วย การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด -19 หน่วยที่ 3 เศษส่วนการบวกการลบการคูณการหารเศษส่วน วิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนวัดไร่ขิงสุนทรอุทิศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 2 ครูผู้สอนนายกรศิลป์ kengkhetrkij ก็ขอจบการเรียนการสอนของวันนี้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ